แอสซิสต์ไซด์ก้อยโค้งๆสวยๆแบบฉบับลามีนยามาล ดาวรุ่งอนาคตไกลของบาร์เซโลนาลามีนยามาลทำถึงอีกแล้ว โดยเกมนี้เป็นเกมที่บาร์เซโลนาเอาไปเยือนบียาร์เรอัล เจ้าตัวยังแอสซิสต์สวยๆให้กับราฟินยายิงประตูที่ ห้า ให้กับบาร์เซโลนา โดยในเกมนี้เจ้าตัวยังมีโอกาสที่จะบวกประตูได้ด้วย
ในนาทีที่ สิบแปด เจ้าตัวก็มีโอกาสปั่นโค้งๆลูกนี้บอลจะเสียบตาข่ายอยู่แล้ว แต่ทว่าบอลไปชนเสาสองกระเด็นออกมาอย่างน่าเสียดายทำให้เจ้าตัวเสียดายมาก ในนาทีที่ สามสิบสี่ ลามีนยามาลก็มีส่วนร่วมในการพังประตูที่สองให้กับบาร์เซโลนา เมื่อเป็นคนครอสบอลเข้าไปที่เสาไกล แล้วให้เพื่อนโหม่งเข้ามา แล้วเป็นทางด้านเลวานที่หันหลังให้ประตู ตีลังกายิงลูกนี้เข้าไปเป็นประตูอย่างสวยงาม แล้วในนาทีที่ หกสิบสาม ลามีนยามาลเจ้าเดิม ก็ใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวกระชากลากเลื้อยเข้าในกรอบเขตโทษ ก่อนที่จะโดนกองหลังบียาร์เรอัลเข้าสกัด ที่ขาทำให้ลูกนี้ได้จุดโทษ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เลวานนั้นยิงเข้าไปชนเสาพลาดการทำแฮตทริก ในนาทีที่ แปดสิบสอง ลามีนยามาลก็ทำถึงอีกแล้ว เมื่อได้บอลจากเพื่อนทางกราบขวาก่อนที่จะปั่นไซด์ก้อยโค้งๆตัดกองหลัง บียาร์เรอัล แล้วเป็นทางด้านราฟินยาที่เข้ามาสังหารลูกนี้เข้าไปเป็นประตูให้บาร์เซโลนานำห่าง ห้า ประตูต่อหนึ่ง
จบเกมเป็นทางด้านบาร์เซโลนาที่เอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง หากเพื่อนๆท่านใดต้องการติดตามข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทยหรือฟุตบอลต่างประเทศ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์และกดแชร์ และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ